ไต้หวันคืนละเมือง คลิปนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศการไปเที่ยวไต้หวัน สี่ วัน สาม คืนของพวกเรา คืนแรกที่จิ๋วเฟิ่น คืนที่ สอง ที่ไถจง และคืนที่ สาม ที่ไทเป บอกเลยทั้งสนุกและก็เหนื่อยมากๆ บรรยากาศจะเป็นยังไงไปชมกัน เราสองคนได้จัดแผนทริปไต้หวันนะครับในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สี่ พฤษภาคม ซึ่งจริงๆก็เป็นวันหยุดแรงงานนะวันที่ หนึ่ง โดยเป็นช่วงหยุดยาว
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เลือกใช้บริการของเรา และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านอีกในเที่ยวบินต่อไป
เราเดินทางในช่วงเช้านะครับ เราลืมวางแผนว่าเราจะแลกเงินไปด้วยนะ การแลกเงินในสนามบินเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแพง เราเลยแลกขึ้นคนละพันเท่านั้นเอง แล้วก็
ไปแลกที่ไต้หวัน
จะไปแลกกันที่ที่ไต้หวัน ซึ่งมันก็ค่อนข้างเสี่ยงเอาจริงๆ ใช้เวลาประมาณ สามชั่วโมงครึ่ง แล้วก็พอไปถึงเวลามันจะเร็วขึ้นหนึ่งชั่วโมงนะครับ ถึงก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่า เราลงที่สนามบินเถาหยวน Airport นะครับ ที่บอกว่ามันเป็นช่วงหยุดยาวเนี่ย คนมหาศาลมากกว่าจะออกมาได้ แล้วมันก็มีคนหลายประเทศนะ มีทั้งของเราใช่ไหมมีไทย จีนด้วยนะ แล้วก็มีฟิลิปปินส์อะไรเงี้ย
ใช่ ฟิลิปปินส์ ก็คือต่อต่อแถวผ่านตมใช่ไหมแบบแบบยาวเป็นยึกยือยึกยือ
อืม ยาวมากคือกว่าจะออกได้ก็ใช้เวลานาน
มีญี่ปุ่นด้วยนะ
สิ่งที่เรากำลังตามหาอันดับแรกเลย เพื่อเมื่อมาถึงไต้หวันก็คือ lucky draw เหมือน voucher เนาะได้เงิน
อ่า voucher ห้าพันบาท
อ่า
จากไต้หวันให้ใช้เที่ยวฟรี
See you next time. เฮ้ยมันอยู่นี่
ไม่ได้
ไม่ได้ พอเดินออกจากจากประตูทางออกปุ๊บต้องเลี้ยวขวาเลยเนาะก็จะถึงเลย
อืม
เราก็กำลังมายืนรอรถไฟนะคะ อยู่ที่สถานีใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที ของสนามบินนะคะ
อ่าสถานีบินเถาหยวน
รอรถไฟสายสีม่วงนะคะ Express Train
อ่า Express มันจะเร็วกว่ากัน
to ไทเปนะคะ
มันไม่จอดหลายป้ายด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็ดูคนเยอะมาก โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปไทเป Main Station นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้นะฮะ มันเป็นแท่นที่สามารถชาร์จแบตได้ด้วยนะครับ อ่า นี่ไงฮะ ชาร์จแล้วนะครับ ก็สะดวกสบาย สามารถเอาถือวางได้เลย แต่พอเรามาถึงไทเป Main Station เนี่ยสิ่งที่เรากังวลว่าถ้าเราจะไปเที่ยวจีหลงเลยเนี่ยเราจะไม่มีที่ให้แลกเงิน เราก็เลยต้องไปหาตู้แลกเงิน ซึ่งเนื่องจากว่าเราไปด้นสดที่นั่นนะครับทำให้เราต้องใช้เวลาในการเดินหาพอสมควร
หลงนานมาก
อืม
หลงหาตู้ต้นไม้ เราเติมเงินเข้าในบัตร YouTrip เนาะ แล้วเราก็ต้องกดเงินสดจากตู้รูปต้นไม้
มันจะไม่มีค่าธรรมเนียมเลยนะ แล้วก็เป็น rate การแลกเงินที่ดีที่สุดแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องไปหาตั๋วขึ้นรถไฟ ที อาร์ เอ เนาะ รถไฟท้องถิ่น เดินทางนะครับมาที่เมืองจีหลง ทีนี้คือเนื่องจากเราไปค่อนข้างเย็นแล้วนะครับ หลังจากที่ออกจากที่นั่น
ใช่ เลทไปเยอะเลย
เราเลยเลือกที่จะไปที่เหอผิงก่อน
รู้สึกจะเหลือเวลาเดินที่นั่นอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง ตอนนี้เราก็อยู่ที่เหอผิง Island Geopark นะครับ ก็นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแรกที่เรามาถึงนะฮะ จากการที่เรา
มัวแต่หลงอยู่ในสถานี
ตอนนี้ห้าโมงสิบห้านาทีนะ
เรามาถึงตอนห้าโมงซึ่งเขาปิดหกโมง
เออแล้ว
แต่ข้อดีของการมาตอนห้าโมงก็คือมันไม่ร้อนแล้ว
อากาศดีมากๆนะ เย็นๆหน่อยๆ แล้วก็ไม่มีแดดแล้ว นี่ไงข้างหน้านี่อะไรนี่
เฮ้ยเราต้องไปทางไหนอันนี้คือนักธุรกิจอะไรเนี่ย
อะไรใหญ่ๆวะ อากาศดีจัดๆเลย เราเสียเวลาสุดๆเลยกับการ
ดีใจที่มาถึงที่นี่จนได้
อืม
ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้มาแล้วมั้งมัวแต่หลงอยู่ เออเขาได้เห็นธรรมชาติบ้างดูแต่หลงอยู่ใน
อันนี้คืออะไรวะ
ใช่นะ
เราสามารถว่ายน้ำได้
คือเขากั้นเขากั้นทะเลทิ้งให้กลายเป็นที่ว่ายน้ำเลย
โอ้ยจริงถ้าว่ายแล้วก็จะ feel ดีนะ
สวยมากบรรยากาศดีมาก มันจะมีโซนที่เป็นทะเลเป็นเป็นแม่น้ำใช่ไหม
อืม
แล้วก็ให้เราถ่ายรูปแล้วก็เดินเดินไปอีกมันก็จะเป็นแบบหินแบบลักษณะแบบรูปร่างสวยงามแบบที่แปลกตามาก
อ่า
สวยมากจริงๆยังยังอยากใช้เวลาที่นั่นต่ออยู่ยังไม่ได้อยากรีบเลยเพราะว่ามันจะปิดก่อนแล้วก็มีอีกจุดหมายปลายทางหนึ่งที่เราต้องการจะไปแล้วมันก็จะมืดถ่ายรูปไม่สวย
อืม
เราก็เลยได้เดินที่นั่นแค่แป๊บเดียวแต่ว่าประทับใจค่ะสวยดี
นี่อยู่ที่เจิ้นปินนะครับ ก็เป็นจุดถ่ายรูปนะท่าเรือนะครับแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งที่สวยงาม
อ่ะพูด
มาเดี๋ยวเรามาถ่ายกันรูปกัน นี่แลนด์มาร์ค
กว่าเราจะเดินไปถึงแดดก็เริ่มหมดแล้ว
ก็ถือว่าโชคดีที่ยัง
แต่ก็ยังพอถ่ายรูปได้อยู่
ที่ยังแบบก่อนโพเพอะยังพอได้นะครับ นี่ก็เป็นจุดที่คนมาเยอะกันเหมือนกันนะ
ใช่คนตอนนี้ก็คือแดดตกแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังมีคนมาอีกเยอะอยู่
จริงๆถ่ายช่วงเย็นก็ได้อีก feel หนึ่ง
นี่ตรงนี้ต้องถ่ายอีกจุดหนึ่งนี่
เราตั้งใจว่าจะไปขี่จักรยานปาปักเป้าด้วยนะ ในแผนเราอะเออ
ใช่แต่ว่าเราตัดออกไปเพราะว่าเวลามันไม่ไม่พอ
เนื่องจากปลายทางของเราในวันแรก
ก็คือ
จิวเฟินมันก็คือเลยจีหลงไปอีกนะครับ เรากลัวว่าจะไปถึงตลาดไม่ทัน ขึ้นแท็กซี่แล้วก็มุ่งหน้าไปที่จิวเฟินเลย ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่บนเขา
แล้วพอเราไปถึงที่นั่นแล้วมันก็กำลังจะปิด
เหลือเวลาประมาณไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งมั้ง
ก็ยังดีที่ยังได้กินอะไรที่แบบเราศึกษามาว่าเฮ้ยต้องไปกินอันนี้อันนั้นอย่างนั้นเราก็ได้กินอันนั้นเป็นอันแรก แล้วอันที่สองเราก็ไปกิน
นมชานมไข่มุก
ชานมไข่มุกที่นั่นอร่อยมากแบบจาก
มันเป็นร้านดังอะร้านดังที่มันอยู่ที่จิวเฟินด้วย
ใช่
ควันฉุยๆมากเลย เหมือนวุ้นเส้นใส่ซอสสุกี้ เราต้องรีบเขาปิดร้านแล้ว
ดึกๆดิ อืม ค่อนข้างแหลกอ่ะ
จะอ้ำทั้งปากทั้งอันเลยเหรอ
จะเออ
ได้เหรอ
ไม่ไหวมันมันแตก
เราก็ไปกินข้าวขาหมูต่อ
เช้าวันที่สองนะคะ เราเดินออกจากที่พักมานะคะ เมื่อคืนเราพักที่จิวเฟินนะคะ แล้วเราก็ยังไม่ได้ถ่ายรูปกับโรงน้ำชานะคะ เราก็เลยจะไปตามถ่ายโรงน้ำชาก่อนที่จะไปเมืองไถจงค่ะ ตอนเดินขึ้นบันไดก็คือเหนื่อยมาก อุ้ยเขาเปิดไฟแล้วจริงๆ ร้านเปิดหลายร้านแล้วดิ
นี่นะครับเมื่อวานจริงๆเมื่อวานเนี่ยเราเดินกันมารอบหนึ่งเนี่ยแบกกระเป๋าแบบคนสองคนนี้แหละ แบบว่ายังหนัก แต่จริงๆคือเรามาผิดทางด้วยนะเราก็เลยต้องย้อนกลับไป คือแบบว่าเหนื่อยสุดๆเลยนะครับตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปโรงน้ำชานะจุด ที่เป็นแรงบันดาลใจกับ ของ Spirit Away
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ว่าเราก็ว่าใช่แล้วกัน
อ่า มันมีข่าวว่าใช่ข่าวก็บอกว่าไม่ใช่นะ นี่นี่มีร้านเหมือนร้านอ่ะของกินนะ ของกินก็เยอะแยะเลย โรงน้ำชาอยู่ทางไหนเอ่ย เนี่ยเมื่อวานเรามากันเดินขึ้นข้างบนทางนี้ นี่ข้างในมีคนด้วยนะ นี่นะครับ วิวตรงนี้คือแบบว่าดีจัดๆ นี่นะครับ แล้วก็ต้องเดินทางออกจากที่นั่นแล้วข้ามไปที่ไถจงนะครับ เราเริ่มเดินทางจากจิวเฟินนะครับโดยรถประจำทางแล้วก็มุ่งหน้ามาที่ไทเป Main Station ก็นั่งสายเดียวเลยนะครับยาวมา นี่นะครับบัตรเดินทางของเรานะครับ Easy Card นะครับก็ จะมีทั้งเป็นแบบบัตรนะแล้วก็อันนี้เป็นแบบเอาไว้สำหรับห้อยก็สะดวกดีสำหรับคนที่จะพกกระเป๋าอะไรเนาะ ก็ขึ้นรถบัสได้นะครับขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินรถไฟฟ้า ก็ต้องอย่าลืมเช็คนะครับว่าเหลือเงินในบัตรเท่าไหร่นี่นะฮะ
แล้วก็มาขึ้นรถไฟ high speed แต่รอบที่เราไปอ่ะเราได้แบบ non reserve นะ
มันจะเป็นเหมือนโบกี้ที่แบบว่าเป็นที่นั่งรวมอ่ะเออที่ไหนว่างก็ไปนั่งได้อะไรอย่างนี้
ต้องหาที่นั่งเอง
ก็ถือว่าโชคดีไม่ต้องรอ
จุดมุ่งหมายของเราที่ไถจงก็คือ
ตอนแรกเราตั้งใจว่าจะไป Sun Moon Lake ก่อน ไถจง station อ่ะ เราเข้าใจว่ามันจะใกล้กับที่พักของเรา ฝากกระเป๋าฝากอะไรแล้วเราจะค่อยหาเที่ยวกันเนาะรถไฟ high speed เนี่ยมันดันมาจอดอีกที่หนึ่งทำให้เราต้องเดินทางจากสถานีเนี่ยมาที่พักเราไกล
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงโรงแรมนะคะ ที่เราพักคืนที่สองนะคะ อยู่ที่เมืองไถจงนะคะ ซึ่งโรงแรมชื่อว่า
วินสตาร์นะครับตอนแรกนี่เราเข้าใจว่าเราเดินทางมาจากไทเป
อวินสตาร์
แต่กลายเป็นว่าเราไปลงสถานีอีกจุดหนึ่ง ซึ่งกลายเป็นว่าต้องมาหารถมาที่นี่นะครับตอนแรกเข้าใจว่านี่อยู่ตรงนี้ จริงๆ ถ้าอยู่ตรงนี้เราก็เดินมาง่ายมาก
โรงแรมนี้นะคะก็เข้ามาก็คือมีกลิ่นบุหรี่เลย
นิดหน่อยก็ใหญ่ดี
ห้องก็โอเคนะคะ แต่ว่ามันมีกลิ่นนิดนึง
มีความเก่า เป็นโรงแรมเก่า
โรงแรมเมื่อวานจึ้งกว่า
ที่เราได้นะจะเป็นแบบสี่เตียงนะเขาบอกว่าเขาอัปเกรดให้นะ เป็นสี่เตียง คือประมาณสองคนนะ แต่ว่าได้รองเท้ามาสี่คู่ เขาบอกว่าอัปเกรดให้ฟรี ก็แปลกอยู่เหมือนกันว่าทำไมถึงอัปเกรดให้ฟรีนะนะครับ ก็เรียกว่าอยู่ใจกลางเมืองเลยนะ เป็นโรงแรมที่รีวิวค่อนข้างเยอะ แล้วก็เขาบอกว่าใกล้สถานีดีมากๆ มีฟรี Wi-Fi นะ แต่มันขึ้นว่าไม่ปลอดภัยก็ โอเค เดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปตลาดนะครับ ลองดูกันต่อว่าจะเป็นยังไง พอเข้าที่พักเสร็จแล้ว
ประมาณสี่โมงเย็นแล้วนะ
เออมันมันก็เลยเหมือนจะใกล้หมดเวลาแล้วพอหมดเวลาปุ๊บเราก็เลยว่าเออ
ใช่ เอา Sun Moon Lake ไปวันถัดไป
ได้เออเราจะเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันดี ที่ที่พอที่จะไปแล้ว
อืม
Sun Moon Lake แล้วก็ขยับมาเป็นอีกวันหนึ่งเนาะ
อืม
แล้วก็เลยได้ไป Rainbow Village ซึ่งก็ไปไม่ทัน
ซึ่งถูกต้อง
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Rainbow Village นะครับ นี่ Rainbow Village เรามาแบบว่าจนจวนสุดๆนะครับ
มาไม่ทันอย่าเรียกว่าจวนจวนไม่ได้เข้าไปเพราะว่าเขาปิดก่อน
อ่ะให้ดูบรรยากาศ ประมาณนี้สวยงามนะครับ แต่ว่าเข้าไปข้างในไม่ได้ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูจากข้างนอกละกันนะ ยังโชคดีที่ว่ายังมีมุมข้างนอกให้พอถ่ายรูปเล่นได้อยู่นะครับ
สุดท้ายเราก็ไปไม่ทัน คือเราวิ่งเรานั่งแท็กซี่ไปถึงปุ๊บ เราก็วิ่งลงไปเลย พอเราวิ่งลงไปเสร็จ คุณลุงที่เป็นคนเฝ้าที่นั่นก็ปิดประตูใส่เราเลยบอกว่า
เออ
ไม่ได้แล้วปิดหมดแล้ว
คือเวลาจริงๆเหลือประมาณสองสามนาทีอะถ้าจะเข้าไปก็น่าจะเข้าไปได้
แต่เขาไม่ให้เข้าแล้วเขาห้ามเลยก็เลยกลายเป็นว่าก็นอย
เออ
แต่ว่าแบบว่าเฮ้ยไม่เป็นไรถ่ายข้างหน้าก็ได้ โชคดีที่ตรงโซนข้างหน้ามันก็เป็นสีรุ้งเป็นอะไรให้ถ่ายรูปได้เหมือนกัน
ที่เมืองไถจงนะครับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยค่อนข้างอยู่ไกลกันพอสมควรนะที่พักเราเลยว่าจะเป็น Rainbow Village เนี่ยแล้วก็ตำแหน่งที่เราจะไปต่อจากนี้ก็คือตลาดเฟิ่งเจียนะครับซึ่งอืม
ไกลอยู่อะ
พอไปถึงตลาดปุ๊บสิ่งแรกที่เราเจอเลยมันเหมือนโรตีที่มันเออ
พัน แป้งทาไข่
ก็เป็น
ใส่ผักอะไรสักอย่าง
ค่อนข้างโอเคนะรสชาติดีเลย
ว้าวหลายอย่างอยู่นะปลาหมึกปิ้งโรยผงคล้ายๆกับผงทาโกยากิเนาะ
มันเหมือนเป็นทาโกยากิอะแต่ว่ามันไม่มีแป้งมันเป็นปลาหมึกชิ้นใหญ่แล้วก็รสชาติเป็นทาโกยากิ ปลาหมึกจาก Italian seasoning นะครับ
อืม เค็มเค็มหวานหวาน อร่อย
ที่ไถจงคือของกินอร่อยเกือบทุกอย่างเลย
โปร่งๆหน่อยเนาะไม่แออัดมากนะครับแล้วก็เดินง่ายแล้วก็ค่อนข้างใหญ่มั้งนะเขาขึ้นชื่อว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในไต้หวันเลยนะครับ
ถังหูลู่ที่แท้ทรูค่ะ อร่อยมากคือละลายในปาก
มันเป็นแบบกระดาษห่อที่มันเป็นกระดาษละลายในปากได้อะห่อมันอีกทีนึงแล้วก็ใส่ลงไปในถุงกระดาษแล้วพอกัดเข้าไปมันแบบโห
อืมกินได้
อร่อยมาก ตอนเช้าอาหารมีอาหารเช้าให้อาหารเช้าก็
อาหารเช้า
อร่อย
ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็รสชาติดีนะกำลัง
ใช่
หลงทางค่ะช่วยด้วย
หาทางไป กำลังหาทางไป Sun Moon Lake นะครับแต่เหมือนไม่ใช่ต้องขึ้นตรงนี้กำลังมุ่งหน้าไปแท็กซี่แล้วเนื่องจากว่าขึ้นรถไฟจากนี่ไม่ได้ Sun Moon Lake ก็จะใช้เวลาเดินทางอีกพอสมควรนะชั่วโมงสองชั่วโมงเลยเหมือนกันการไป Sun Moon Lake อ่ะมันจะต้องซื้อเป็นเป็นทริปเนาะจ่ายตังค์เพื่อที่จะขึ้นไปแต่ทีนี้คือถ้าเรามีบัตรอยู่แล้วเนี่ยจะสามารถเอาบัตรไปติดรถบัสเพื่อที่จะขึ้นไปได้
Easy Card ของเราเราใช้ของเราได้
อืม บรรยากาศพอถึง Sun Moon Lake ปุ๊บมันก็เป็นเหมือนทะเลสาบตรงกลางเนาะแล้วก็
ใช่ วิวมันก็สวยจุดหมายแรกที่เราตั้งใจจะมาถึงนี่สิ่งที่เราจะทำอันแรกคือขึ้นกระเช้า
เราจะมาขึ้นกระเช้ากันที่นี่นะครับอันนี้นี่กระเช้าประมาณนี้
เรากินข้าวก่อนที่จะขึ้นกระเช้า
อืม
อาหารที่นั่นก็อร่อยนะ
อร่อยนะ
วิดีโอแบบเศร้าอ่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังรอขึ้นกระเช้านะคะ ซึ่งแถวที่เราต่ออยู่นะคะก็คือซากุระ cabin เหรอเขาเรียกว่าแบบ
เออ
แบบพื้นกระจก
อ่านี่นี่เห็นไหม
เป็น
อ่าเป็นกระจกตรงพื้นทำให้มองจากข้างล่างได้
ที่ตู้มันจะมีกระจกตรงพื้นถ้ามันเป็นซากุระแต่ถ้าเกิดเป็นแบบ
อ่า
regular ก็คือไม่มีซากุระจะเป็นพื้นทึบ
แบบธรรมดา อย่างนี้นะพื้นธรรมดา
ใช่แต่แบบนี้จะต้องรอคิวนานกว่านิดหน่อย
ทีนี้ อ่านี่กำลังต่อต่อคิวกันอยู่นะครับ
เพราะว่ามันมีไม่ค่อยเยอะ
ตอนแรกเข้าใจว่าพื้นกระจกมันคือสีเขียวเนาะแต่ว่ามันกลายเป็นแบบซากุระไปแล้วตอนนี้
มันน่าจะเป็นเวอร์ชันใหม่
อ่าก็ซื้อตั๋วซื้ออะไรเรียบร้อย ก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันนี่แต่ก่อนมันจะเป็นสีเขียวนะแต่กลายเป็นซากุระไปแล้วตอนนี้
ใช่
ตอนแรกก็เข้าใจมันเขียนว่าซากุระควีนเนาะ
ใช่ ใช่ซากุระ Queen Cabin
เออ ถ้าใครมาเล็งสีเขียวคือตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้ว
มันต้องมีดอกซากุระ
นะครับ อืม อุ้ย ตกใจหมดเลย อ๋อ นี่นะครับ เรากำลัง มุ่งหน้านะครับ แล้วข้างล่างคือแบบว่าใสจัดๆ นี่นะฮะ เห็นข้างล่างหมดเลย โอเค นี่เหมือนเราลอยอยู่นะ นี่มีช่องตรงนี้ แต่ว่าเหมือนมันยังลมมันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่
อุ้ย
คือกระเช้าสวยมากนะ
กระเช้าสวยมากคือว้าวคือ Amazing เวลาเดินไปขึ้นกระเช้ามันจะแบ่งแถวเป็นสองแถว
อืม
เดินเข้าคนละช่องมันจะเป็นกระเช้าปกติกับกระเช้าแบบซากุระถ้าเป็นแบบพื้นทึบอะไม่ต้องรอเลยขึ้นได้เลย
อืม
เราก็อยู่แถวซากุระแต่มันก็คุ้มค่ามากมันได้มองพื้นแล้วมันแบบหวาดเสียวแล้วมันก็สวยมันเป็นป่าเออค่ะ
อืม อืม เหมือนมันเห็นมากกว่า ถ่ายรูปมาสวยจริงๆ คุ้มกับที่มา Sun Moon Lake เลยครับ ครับครับครับ ฝั่งนี้แหละสวย เพราะว่ามันจะเห็นเต็มๆ หลังจากกระเช้าเราก็ได้เขาเรียกว่าเหมือนเดินรอบทะเลสาบ แต่บรรยากาศตอนนั้นเหมือนจะเริ่มร้อนแล้ว นี่นะครับ อ่ะ Lakeside Trail นะฮะ เรามาเดิน trail นะครับรอบนี้ ทะเลสาบ Sun Moon Lake ประมาณ สิบสามนาที สวยมาก แต่อากาศค่อนข้างร้อน นี่ ใหญ่มากนะครับ สีเขียวเลย ก็ตอนนี้กำลังเดินมุ่งหน้าไปเรื่อยๆ จะไปขึ้นท่าเรือตรงนั้นนะครับ แล้วก็ไปเหมือนถนนคนเดินนะครับ ที่ Sun Moon Lake
เราเห็นร้านไหนยาวเราก็ไปต่อกับเขาเลยซึ่งไม่ได้ว้าวเลยค่ะมีอันนึงมันจะเป็นเหมือนไม้ไผ่แล้วก็เป็นแป้งพันๆในไม้ไผ่ใช่ไหมแล้วเราเห็นคนเดินถือแล้วว่าเฮ้ยอะไรอะคนกินเต็มเลยแล้วก็เลยไปต่อกับเขาพอมากินดูก็แบบว่าไม่ได้อร่อยเลย
ชอบไหม อืม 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 ก็ไปกินแพนเค้กอ่ะ
นี่ก็ไปต่อคิวซื้อ
เออ ลูกกบลูกกบ
กบแพนเค้กยาวๆที่คนถือเยอะเหมือนกัน
ลูกกบ อืม
ก็ไม่ได้อร่อยขนาดนั้นเฉยๆ
รสชาติธรรมดามาก เหตุการณ์หนึ่งที่ Sun Moon Lake ตรงจังหวะนั้นคือเราทำ
Easy Card หาย
Easy Card หาย
พวงกุญแจ
ไอไอเออไอไอเม็ดเม็ดที่มันแบบเอาไว้เกี่ยวอ่ะ มันดันหายไปตอนไหนไม่แน่ใจ
เกี่ยวกับกระเป๋า
เออ
อืมแล้วมันก็หาย
จริงๆก็ใส่เงินไปประมาณสามสี่ร้อยก็จะไม่ผิด
ก็หายไปเลยสี่ร้อยแล้วก็ได้ซื้อแผ่นใหม่ที่นั่น
หายไปเลย หายจ้อย จริงๆไม่ควรเอา Easy Card มาห้อยนะ เพราะว่าถ้ามันหายไปก็เสียดาย
ใช่
เราควรจะมาเก็บเก็บให้มิดชิดน่าจะดีกว่า
แล้วเราก็ไปขึ้นเรือ
อ่า จริงๆ feel ตอนบรรยากาศตอนขึ้นเรือก็ดีนะ เหมือนน้ำเป็นออกสีฟ้าๆ
น้ำใสสวยงาม
เนาะ อืม
ข้างใน
เราแค่ขึ้นเรือข้ามฟากมาอีกฟากหนึ่ง
อืม จริงๆมันจะมีวัดมีอะไรด้วยนะ แต่ว่าเราไม่ได้ไป
เราไม่ได้ไปขึ้นแบบนั้นเราขึ้นข้ามฟากเฉยๆ จากนั้นเราก็นั่งรถกลับเลย
กับไถจงเพื่อที่จะไปไทเปโอเคครับกำลังเตรียมตัวกลับไทเปกันแล้วนะฮะ รออยู่ตรง เอช เอส อาร์ นะครับ เป็น High Speed นะครับผม น่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับในการเดินทางนะครับ ตอนนี้นะฮะ อันนี้ก็มี นี่นะผู้คนนะครับ เตรียมไป นะครับนี่กินอะไรบ้าง อร่อยไหม
ก็ดีนะคะ อร่อยอยู่
อ่าชาไต้หวันนะครับ
ชาไต้หวัน
ซื้อที่เซเว่นตรงนี้ นะว่าไป
หนูอ่ะ
<laughs>
แล้วก็ขนมช็อกโกแลตอันนี้
เออนี่ก็อร่อยดีนะ
กดตู้เอาค่ะหิว กว่าจะถึงที่ก็คือหิวแล้ว
โอเค เดี๋ยวแล้วก็จะไปเช็คอินที่โรงแรมนะครับ แล้วก็จะไปต่อที่ ชื่อลิตนะครับใน market โอ้รถอย่างเท่อะ
ของเราเลขแปด
นี่ไงขวาไง ชื่อหลิน market นะครับ ถึงสักที นะฮะ โอ้โห
ปลาโป่งเหรอ
มันเหมือนเป็นย่านขายเสื้อผ้าหรือเปล่าวะ ดูจากตรงนี้นะ เดี๋ยวลองเดินเดินไปก่อน ให้เจอตรงนู้นหรือเปล่า เนาะ ไป คือแบบว่าคนแน่นมากครับวันนี้ เฮ้ยฮอสตาไก่ ไม่มีป้ายรูปเลยแฮะ แปลกมาก คิดว่าน่าจะเข้าถูกกันแล้วครับ ตอนนี้ แต่ละร้านคือแบบว่ามีคนต่อแถวอยู่ตลอดเลยนะครับ มันมีร้านที่น่าเข้าเยอะมากครับ แต่ว่าคนมันเยอะเกิน บรรยากาศของตลาดชื่อหลินเราเข้าทางซอยทางซ้ายแล้วมันเป็นเหมือนซอยเล็กๆเนาะมันเลยดูแคบๆหน่อย แล้วก็บรรยากาศเหมือนตอนที่เราไปมันฝนจะตกด้วย ตกปล่อยๆมันก็เลยเหมือนกับต้องรีบเดินนิดนึง แต่ก็มีซอกซอยค่อนข้างเยอะ
ซี่โครงหมูตุ๋นสมุนไพรกับไก่ตุ๋นสมุนไพรแล้วก็เส้นหมี่ขาว
อันนั้นเป็นร้านมิชลินร้านหนึ่ง
แล้วร้านนี้ก็เป็นร้านที่คนเยอะมาก
ร้อนมากกินไม่ได้ แต่ลิ้นก็ร้อน
น่ากินจุง
แล้วก็ที่เราจะไปกินที่แปลกๆอย่างหนึ่งก็คือเป็นเหมือนไอติมถั่วตัดอะก็อร่อยดีนะ ชอบไหม
ไม่ได้รู้สึกว่าอยากกินซ้ำ
นี่เราอยู่ที่ทำเลที่เป็นเหมือนจุดกลางเลยนะ
อันนี้เหมือนที่ไทย
เหรอ มีแบบอะไรแบบ ถึงโรงแรมแล้วฮะนี่ฮะที่หัว นะครับชั้นสิบเอ็ด จะเป็นยังไงลองดู ผิดทางนะทางจริงอยู่ตรงนี้อ่ะ เมื่อกี้ เฮ้ยนี่มีร้านไก่ทอดตรงนี้เลย โอเคอ่ะทางจริงตรงนี้นะครับเมื่อกี้เกือบเข้า เกือบก็ไม่ผิดเหมือนจะเป็นแต่บันไดเฮ้ย มีคราบเลือดอยู่ตรงนี้ด้วยนี่ชื่อโรงแรมตี้หัวนะครับเป็นโรงแรมที่อยู่ใกล้กับซีเหมินติง
ซึ่ง
วัดหลงซานอะไรอย่างนี้
ซึ่งหลอนมากเลย
ค่อนข้าง
เล็ก
ทำเลดีแต่ว่าเออเก่ามากๆ
ห้องเล็กและก็เก่า
หลอนมาก ตั้งแต่หน้าทางเข้า จนมาถึงในห้อง วันนี้ขออนุญาตนอนเปิดไฟนะคะ นี่ก็คือห้องน้ำนะคะ
แต่ก็คือหลับสนิทไม่ได้มีฝันร้ายเห็นผีอะไรค่ะ แต่แค่บรรยากาศมันชวนให้หลอนไปเอง แต่ก็ไม่ได้มีอะไรค่ะ
Okay, thank you.
ไปกิน
ข้าวต้มหมูกรอบเป็นร้านชื่อดัง
ใช่ ที่อยู่แถวๆวัดหลงซานก็อร่อยจริง หมูกรอบอร่อย แล้วก็มีพวกเครื่องในปลาหมึกอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ ได้ไปนั่งกับคนอื่นเหมือนกัน เพราะว่าเราไปสองคน แล้วโต๊ะมันเป็นโต๊ะสี่คน
คนจีน
เออ แล้วเขาก็จะจัดให้ทุกทุกเก้าอี้มันเต็มเนาะ
นี่นะครับวัดหลงซานนะครับนี่จุดแรกที่เขาจะมาเซลฟี่กันคือตรงนี้ เหมือนน้ำตกนะ ต้องเข้าประตูนี้นะครับเดี๋ยวมาถ่ายรูปกันก่อน ข้างในค่อนข้างคนเยอะมากๆเลยคนมาขอพร
เครื่องราง
ที่ซื้อกันกลับบ้าน
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ซื้อเครื่องรางมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มีเยอะมากนะคะ เพราะว่าซื้อไปฝากคุณป้าด้วยนะคะ พอซื้อมาเสร็จนะคะ เราก็ต้องไป activate ตรงนู้นนะคะ กระถางธูป ไปกันค่ะ เครื่อง activate อยู่นั่นนะคะ แต่เราต้องแกะก่อน เพราะว่ากลิ่นธูปมันต้องฝังเข้าไปในเนื้อ กลิ่นธูปมันต้องฝังเข้าไปในเนื้อ มันถึงจะเป็น activate สำเร็จ
เอาใส่มือเข้าไปด้วย
เดี๋ยวขอแกะก่อน
ต้องถือมา
ก็หนูต้องแกะอันเนี้ย
อ่ะเราจะมีการเปิดให้ของทุกคนนะครับจะได้แบบว่า
ของทุกคนจะต้อง activate อันนี้คือเครื่องรางทั้งหมดที่เราจะ
ครบขั้นตอน
activate นะคะ เราก็จะอธิษฐานก่อน
อ่ะเดินไป
การ activate ก็คือพอเราซื้อเครื่องรางมาแล้วนะคะ เราจะต้องเอาเครื่องรางเนี่ยไปวนรอบธูปสามรอบ เพื่อเป็นการ activate
ที่ It means thirsty.
อันนี้อยู่ตลาดนะครับหน้าวัดหลงซานนะครับ Thank you
Yeah, thank you.
โอเค
Okay.
Thank you ร้านทีด้านะซึ่งแปลว่า thirsty นะครับในภาษาไต้หวัน เรื่องมีอยู่ว่านะครับเราลืมเอ่อ power bank นะครับจากที่จิวเฟินนะตั้งแต่คืนแรกนะครับ เราก็เลยติดต่อไปทางโรงแรมนะครับ ให้เขาดูแลให้นะครับ จัดการเรื่อง หาให้ส่งนะครับ มาให้เรานะครับ ซึ่งสุดท้ายนะครับ วันที่สามนะครับเรามานอนที่แถวๆวัดหลงซานนะครับ ก็มาส่งอยู่นะครับ ตั้งแต่วันศุกร์นะครับวันนี้วันอาทิตย์ก็เรียกว่าบริการดีมากๆเลยนะครับ โรงแรมนะครับของที่จิวเฟินนะครับ ชื่อ Harmony Inn นะครับ จัดการให้เรียบร้อย แล้วก็จ่ายตังค์เรียบร้อยนะครับค่าส่ง เจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ ในวันนั้นนะก็จะมีให้เขาส่งของมาให้จากจิวเฟินอ่ะ โชคดีที่วันนั้นคือวันที่เราได้รับของพอดี ซีเหมือนติง จะเป็นเหมือนสยามนะครับของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ไปถ่ายรูปสายรุ้ง
ไทเปสายรุ้งอืมแล้วก็ถ่ายรูปกับตึกแดง
อืม สิ่งแรกที่เราไปกินก็คือเป็นเหมือนไก่ทอด เจ แอนด์ จี ใช่ไหมจำชื่อไม่ผิดนะเป็นร้านดังนะ
เฉยๆมาก
แต่ว่าพอกินไปเหมือนเราสั่งไก่ป๊อปหรืออะไรไป ก็ค่อนข้างเฉยๆนะครับ
ซังฟู่ถังก็อร่อยเหมือนเดิมแต่รู้สึกว่าที่จิ๋วเฟินอร่อยกว่าหรือเป็นเพราะหิวมากๆก็ไม่รู้
อืม เออ แล้วก็ไปกินบะหมี่อาจงที่ก็
บะหมี่อาจงก็อร่อยนะมันมีเป็นไส้ไส้
มันมีความรู้สึกเหมือนเป็นกระเพาะปลา
ก็อร่อยแถวยาวเหมือนกัน
บะหมี่อาจงนะครับ ดูแถวที่เราต่อกันมา ใช้เวลาต่อประมาณน่าจะมีสิบห้านาทีขึ้นไปอ่ะ อ่ะ ลองชิมกันดูเป็นไง
ไม่รู้อธิบายไม่ถูก
มันยังร้อนอยู่
อร่อยดีค่ะ
อธิบายหน่อย
เหมือน น้ำซุปปลาแห้ง แล้วก็มีเส้นแบบนี้ คล้ายๆกับเพาะปลานะ แต่ว่าไม่ได้เหมือนขนาดนั้น มันมีไส้ ไส้มันอร่อย
คือ
ก็ไปทดลองกินเสี่ยวหลงเปาร้านแบบ local เลยเป็นคนเข็นรถขาย
อ่า อยู่กลางเมืองเซียวหลงเปาอย่างร้อนที่อร่อยสำหรับเราแล้วก็คือ
โดนัท
โดนัท
โดนัททอดจุ่มผงนม
แต่มัน ก็อร่อยดีนะ ไม่เคยกินรสชาติแบบนี้มาก่อน นี่นะครับ Crispy Milk Donut นะครับ อ่า ก็ชิมไปแล้ว เป็นโดนัทที่กรอบนอกนุ่มในนะครับ อนุสรณ์สถานเจียงไคเชกนะฮะ อันนี้
ใครเช็คอะสรุป
นี่ฮะ อะไรใครเช็คอะไรฮะ
เจียงเหรอ เจียงเช็คเหรอ
ฮะ เออ โอเคฮะ นี่ อันนี้คือสถานที่ที่เราจะจะเดินไป นะครับ แต่ว่าถ้าลองมองดีๆนะครับ ตรงนี้จะมีคนใส่เสื้อสีขาวน้ำเงินกันนะฮะ มาถูกวันมากเลยนะครับ มีอะไรสักอย่างหนึ่งคนจำนวนมากใส่ชุดขาวน้ำเงินนะครับ คนท้องถิ่นที่นี่ นี่ข้างหลังอีกอีกเยอะเลยนะฮะที่กำลังเดินเข้ามา ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆ แต่ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน อันนี้เป็นที่สุดท้ายของเราแล้วนะครับในการเดินทางในทริปไต้หวันของเรา
วันนั้นเป็นวันที่ลมเย็นมาก รวมกับแบบบริบทรอบๆที่มันแบบว่าใหญ่โตสวยงามอลังการมันก็คือแบบว้าวมากเลยสำหรับเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยจริงแล้วมันก็ใหญ่มาก
อืมดูร่มรื่นกว้างขวาง นี่นะครับน่าจะเป็นงานรณรงค์นะครับ ที่มีคนจำนวนมากมานะฮะเดี๋ยวเขาคงจัดขบวนขึ้นมาประมาณนี้ เหมือนซักซ้อมก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจ อาจจะ อาจจะทำจริงตอนกลางคืนหรือเปล่านะครับ อันนี้เขากำลัง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีอายุนะ แถวนั้นน่ะ มันจะมีร้านชานมไข่มุกเจ้าแรก
เจ้าแรกอืม
ของไต้หวัน ซึ่งเราเดินผ่านเราไม่ได้เข้าไปเสียดายเสียดายมากๆ ไม่รู้ว่าจะได้ไปอีกทีเมื่อไหร่ แต่คือแบบนั่นคือเจ้าแรกของโลกเลยอะที่แบบทำชานมไข่มุกขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็เอ็กซ์เพรสนะครับ
ไปสนามบินเถาหยวน
ก็ เดินทางกลับ
แต่สิ่งที่ประทับใจที่ไต้หวันก็คงจะเป็นเรื่องของสตรีทฟู้ดจริงๆ เพราะว่าที่ไปที่นั่นก็เพื่อไปกินสตรีทฟู้ดแล้วมันก็มีของอร่อยหลายอย่างจริง
เยอะมาก เหมือนคนเขาเก่งเรื่องการทำอาหารเนาะ มีอาหารที่มันแปลกๆอะไรค่อนข้างหลากหลาย คือปัญหาของการเดินทางของเรามันคือการที่เราตั้งใจว่าจะพักคืนละเมืองอ่ะ
คือใช่เราอยากไปหลายๆแลนด์มาร์คที่เราอยากไปซึ่งแต่ละอันมันไกลกันมากแล้วทำให้เวลาส่วนใหญ่คือการนั่งรถ
มันก็เลยยาก อืม อืม
แล้วพอไปถึงสถานที่นั้นอ่ะเราได้ใช้เวลากับมันน้อยเกินมันยังไม่อิ่มอ่ะมันยังแบบอยากที่จะอยู่ต่อแต่ว่าต้องไปต่อแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันอะไรเงี้ยก็เสียดายตรงนี้ที่แบบว่าเป็นการจัดทริปที่แบบว่าเดินทางเยอะไปหน่อย
ใช่ใช่ อืม จัดกันเองด้วย แล้วก็
ไปกันสองคนครั้งแรก
เออไปกันสองคนครั้งแรก แล้วก็แบบตั้งใจว่า เออ เสียตั๋วเสียเงินซื้อตั๋วเครื่องบินเดินทางแล้ว
ก็เอาให้ครบเลย
อยากไปที่ไหนก็ไปให้มันครบ เออก็เลย
ก็เลยกลายเป็นว่าเหนื่อยเกิน
ถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝาก
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ